สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแบบเรื่องเล่านะครับ พอดีเมื่อวานนี้ผมได้ไป walk in นะครับ ก็ คือแบบนานๆที่จะออกออกบ้านไปทีหนึ่งก็มันมีความตื่นเต้นนะครับ ในการที่จะออกจากบ้านไปข้างนอกนะครับ เพราะว่าปกติผมก็อยู่แต่ที่ห้องนี้นะครับ แล้วก็วนเวียนกับการไปส่งของนะครับ แล้วก็อยู่กับห้องนี้กับการแคสเกมนะครับ คลิปวันนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องนะครับ ที่ผมไป walk in เมื่อวานนี้นะครับ ก็ไปฉีดวัคซีนนะครับ เป็นวัคซีนชนิดหนึ่งแล้วกัน <laughs> ชนิดหนึ่ง ขอไม่ระบุชื่อแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คืออัดแล้วก็ลงเลยนะครับ ผมพยายามจะไม่มองหน้าตัวเองนะครับ เพราะว่าพอดีเขิน อันนี้คลิปเป็นคลิปแรกเลยนะครับ เรื่องมันก็ อ่า เมื่อวานนี้ก็ตื่นเช้านะครับ ตื่นเช้าๆ สำหรับใครที่ตื่นเช้าก็จะรู้นะครับว่า คือปกติเราเป็นคนที่ ผมเป็นคนที่ตื่นสายอยู่แล้วนะครับ แต่เมื่อวานนี้ตื่น ตื่นเช้ามาก คือแบบ เอ่อ เวลาปกติที่ผมตื่นเนี่ยมันจะยังไงล่ะ เอ่อ ประมาณเวลานี้แหละนะครับ เก้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะฮะ ก็แต่เมื่อวานนี้ตื่นประมาณตีสี่นะครับ แต่เวลาที่จะออกไปไหนก็มันมีความตื่นเต้นนะคุณผู้ชม ก็เลยแบบสะดุ้งตื่นมาก่อนแล้วครับ ประมาณตีสองกว่านะครับ ก็ <laughs> กลับไปนอนต่อนะครับ ก็สะดุ้งตื่นอีกทีก็ตีสี่ครึ่งแล้ว โอ้โห เกือบไม่ทันครับ ออกจากที่บ้านนะครับ เดินทางไป walk in ก็ประมาณตีสี่ ตีสี่กว่าเนาะ แล้วทีนี้นะครับ ก็ไปถึงนะครับ พอไปถึงก็ไปหาซื้อ เอ่อ พวกขนมพวกนม แล้วก็กับข้าวอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอไปถึงที่นั่นนะครับ ที่เราจะ walk in ทำการ อ่า ฉีดวัคซีนกันก็ ตอนไปครั้ง อ่า ผมไปนี่เป็นคันที่ คันที่สองนะครับ ในลานจอดรถในห้างแห่งหนึ่งครับ ก็ เอ่อ มีรถอยู่สองคันนะครับ ก็เป็นคุณลุงท่านหนึ่งก็ไม่รู้ว่ามาจากอำเภอไหนนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ผมไปกับ พี่ชายแล้วก็พี่สาวนะครับ ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับ ก็ เอ่อ รออยู่ประมาณสัก สักประมาณสักเกือบ ห้าหรือหกโมงนะครับ คนก็เริ่มทยอยมาละ ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ เยอะขึ้นละ อ่า ทั้งพนักงานห้างก็ยังไม่มานะครับ ยัง ยังไม่มาเลย ผมไปตั้งแต่เช้ามืดเลยแบบ ยังมืดๆอยู่นะ ก็เดินไปถาม อ่า รปภ.นะครับ ก็เขาบอกว่าห้างจะเปิดประมาณแปดโมงกว่า โอ้โห แล้วมาทำไมตีสี่วะเนี่ย ก็ทำมาแบบเราเผื่อเวลาไว้ก่อนนะครับ ดีที่สุดนะครับ พอ พอเปิดนะครับ ห้างใกล้จะเปิดก็น่าจะประมาณแปดโมง ตอนนั้นคนก็เริ่มทยอยมาทยอยมานะครับ แล้วก็ไปยืนอยู่ อ่า ด้านหน้าห้างนะครับ ผมก็นั่งอยู่ในรถกับ อ่า พี่สาวแล้วก็พี่ชายก็นั่งคุยกันนะครับ พอสักพักหนึ่งเนี่ยก็มีคนทยอยมาเรื่อยๆนะครับ มาที่หน้าห้างมาเรื่อยๆ แล้วก็ ยังไงล่ะทีนี้แบบ คนก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับทีนี้มันเริ่มไม่มีความเป็นระเบียบแล้วนะฮะ <laughs> ก็ ก็เลยแบบเออพอดีเรามาก่อนก็เลยแบบมาตั้งแถวครับแบบ บอกให้ตั้งแถวกันตั้งแต่แปดโมงนะครับ เจ็ดโมงกว่าเลยประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับประมาณเจ็ดโมงครึ่งเนาะตั้งแถวประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับแล้วก็ เริ่มเข้าแถวกันนะครับผมก็ได้ เป็นลำดับที่น่าจะประมาณสักสิบกว่านะครับความจริงไม่ถึงสิบแหละตอนแรกไม่ถึงสิบนะครับก็มีคนมาแทรกคิวนะครับ แล้วด้านหน้าผมเนี่ยก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับก็ตัวเล็กๆนะครับเป็น ใส่ชุดสีขาวนะครับผมก็ มีความรู้สึกแบบว่า เอ๊ะ ผู้หญิงทำไมน่ารักจัง <laughs> ทำไมผู้หญิงคนนี้แบบทำไมดูแบบน่ารักจังทั้งๆที่เธอเธอใส่แมสอะนะผมก็ โอ้โหจินตนาการแบบเออเออน่ารักแหละก็ก็น่าน่าจะน่ารักอยู่แต่ พอยืนไปสักพักหนึ่งนะครับผมก็ดูเชิงก่อนนะครับตอนแรกกะว่าจะเข้าไปคุยแหละนะครับพอดูไปสักพักหนึ่งแบบ เฮ้ยมีผู้ชายเอาน้ำมาให้เอ้ยไม่ใช่แล้วเว้ย แบบตอนนั้นจะเข้าไปคุยแล้วแบบ ไม่ใช่ละแบบนี้ไม่ใช่ละ ก็ยืนไปสักพักหนึ่งนะฮะก็ป้าข้างหลังเขาก็เริ่มชวนคุยนะครับผมก็คุยกับป้าไป แล้วอ่าผมก็เริ่มสังเกตจากผู้หญิงคนนั้นก็เขา เริ่มเล่นมือถือนะครับก็ไม่รู้จะคุยกับใครนะเหมือนแบบ เออเป็น ไม่รู้จะคุยกับใครเออผมก็ไปแบบ คุยกับป้าข้างหลังผมก็ไม่รู้จักป้าหรอกครับแต่ป้าก็ถามว่า ไอ้หนุ่มเอ้ยมาตั้งแต่กี่โมงอะไรประมาณนี้ผมก็บอกว่าโอ้มาตั้งแต่ตีสี่กว่าแล้ว มาเป็นคันที่สองคันที่สามไปอะไรประมาณนี้นะครับป้าก็บอกว่าโอ้ ป้าก็มาหลังจากอ่าพ่อหนุ่มไม่นานหรอกอะไรประมาณนี้นะครับก็ชวนคุยไปเรื่อยๆหลังจากนั้นก็ เวลาก็ผ่านไปสักประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะฮะชั่วโมงหนึ่งก็ อ่าเขาเรียกว่าห้างก็ใกล้จะเปิดแล้วนะครับ พนักงานก็เริ่มมานะครับเริ่มมาจัด คำว่าจัดเป็นระเบียบนะครับจัดจัดระเบียบนะครับความจริงเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ social distancing นะครับกะยืนแบบ คนที่เข้าแถวนะเขาไม่ได้ทิ้งไอ้ไม่ได้เว้นระยะห่างเลยครับแบบยืนแบบชิดกันมากนะครับเรายืนชิดกันประมาณสัก ชั่วโมงกว่าผมก็กลัวเหมือนกันนะครับผมก็ใส่แมสไปสองชั้น <laughs> ก็กลัวนะครับกลัวมากเลยแบบ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นก็ตื่นเต้นนะแบบ ทีนี้นะครับพอตอนนั้นผมยืนไปประมาณชั่วโมงกว่าแล้วทีนี้ผมก็เริ่มหิวแล้วคุณผู้ชมนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมก็คือแบบ ช่วงจังหวะเวลาที่หิวเนี่ยในกระเป๋าสะพายคาดอกผมเนี่ยมีนมอยู่กล่องหนึ่งนะครับ ผมก็คิดว่าแบบเออคงเริ่มจะหิวแล้วเอาออกมากินได้ไหมแบบ คนรอบข้างก็แบบแออัดผมจะกินยังไงครับทีนี้ คือผมใส่แมสอยู่อะแล้วเวลาถ้าเราจะดูดใช่ไหมดูดหลอด นะครับดูดมันก็แบบติดนะ มันติดแบบ แมสอะไม่รู้จะ เอาไงดีวะแบบ หิวก็หิวแบบรู้รู้สึกว่าตัวเองแบบหิวมากแล้วคือแบบเหมือนจะ <laughs> เหมือนจะไม่ไหวแล้วเหมือนจะหิวอะแบบ มันเริ่มแบบหงุดหงิดมีอารมณ์หงุดหงิดอะไรประมาณนี้ความความหิวมันจะทำให้แบบเราหงุดหงิดเนาะน้ำตาลมันต่ำอะไรประมาณนี้เราก็รู้ว่าเราหิวแล้วแหละแบบ เอาไงดี แบบ เออตอนนี้คงยังไม่จะมียังไม่มีใครมาแถวนี้หรอกเขาก็ยืนเข้าแถวกันนะครับเราก็มองไปข้างหน้าป้าก็ ต่อข้างหลังแล้วก็ป้าแกก็คุยอะไรอยู่ข้างหลังว่าเอาวะจังหวะนี้แหละ พอรูดซิปออกมาครับ แรดพอรูดออกมาปุ๊บเอานมขึ้นมาครับแกะ แกะ แกะหลอดครับแกะพอแกะหลอดเสร็จก็เสียบเข้าไปแบบ เอยลืมเขย่านะฮะก็ไม่เป็นไรช่างมันนะ <laughs> เสียบไปละ ก็เอาไงดีวะถ้าเราจะเอาแมสออกถ้าสมมุติว่าคนด้านหน้าเนี่ยเป็นเขาเป็น ถ้าเขาได้รับเชื้อมาแล้ว เปอร์เซ็นต์ที่เราจะติดก็มีเนี่ยแบบ เอาไงดีวะ แบบผมก็ใส่แมสอย่างนี้ ผมก็ แง้มครับผมแล้วก็เอาหลอดเนี่ยทิ่มเข้าไปแบบนี้เลยผมก็ดูดครับผม พอดูดเสร็จแค่นั้นแหละ พนักงาน พนักงานห้างก็ออกมาเลย อ่า ประกาศประกาศแบบ คนที่มาเข้าแถวในวันนี้ก็ รักษาสิทธิ์ของท่านไว้ด้วยอย่าให้ใครมาแซงคิว แล้วพอพูดเสร็จเนี่ยก็เดินมาหาผมครับผม <laughs> แล้ว คิดดูครับคุณผู้ชมก็คิดดูแบบถ้าเวลาถ้าใครที่แบบ ไปที่ห้างแล้วมีแบบคนยกโทรโข่งขึ้นมาทุกสายตาก็จะจดจ้องไปที่คนยกโทรโข่งใช่ไหมครับ แล้ว แล้วพนักงานคนนั้นเขาก็เดินมาข้างๆผมครับผมผมว่าทุกสายตาเนี่ยเริ่มจะไม่จดจ่อที่พนักงานละมาเริ่มจะมาจดจ่อที่ผมละที่ดูดแบบ ถือกล่องนมอย่างนี้นะแล้วก็อีกข้างก็เปิดแมสอย่างเงี้ยผมก็ถืออย่างเงี้ย <laughs> ด้วยความอายครับผมผมก็เริ่มดูดเฮ้ยทำไมนมแบบ แค่สามร้อยซีซีเนี่ยทำไมไอ้สามร้อย สามร้อยมิลลิลิตรเนี่ยทำไมมันไม่หมดสักทีผมก็พยายามให้มันแบบหมดนะนะทุกคนก็ผมก็เริ่มอายแล้วครับตอนนี้ผมก็เริ่มอายแล้วแบบ เออเริ่มอายแล้วแบบทำไมนะผมผมยังแบบดูดไม่หมดสักทีมันมันเยอะมากเลยนะจังหวะที่เราแบบ เขินๆอายๆเวลากินอยากอยากจะกินให้หมดเลยมันแบบไม่หมดสักทีนะคือแบบทำไมนมในกล่องนั้นมันรู้สึกแบบเหมือนกล่องมันแบบยาวมากอะคุณผู้ชมดูดยังไงก็ไม่หมดอะไรประมาณนี้ครับดูดแบบไม่หมดเลยอะ ก็คือแบบอายไปหนึ่งแล้วพอ มาเดินเดินเดินเข้ามาครับแล้วก็ทุกสายตาก็จดจ้องมา ผมว่าจังหวะที่ พนักงานที่มายืนข้างๆผมเนี่ยผมว่าทุกสายตาเนี่ยไม่ได้มองพนักงานคนนั้นแล้วครับผมว่าทุกๆสายตาเนี่ยมองมาที่ผมมากกว่า <laughs> นะฮะ แบบมันมีความอายแหละแบบ สาวที่อยู่ข้างหน้าที่ เขาก็หันมามองนะครับคือแบบโอ้โหไอ้เหี้ยนี่แบบ มันหิวขนาดนั้นเลยเหรอคือแบบ คือผมทนไม่ไหวครับผมก็เลยแบบนั่นแหละคือหนึ่งความอายนะครับ พอถัดมาจากนั้นนะครับก็ เอ่อ อ่ะไปในมุมของแบบ เรื่องของแบบผมแอบแอบมองเขาบ้างนะฮะในสาวในด้านหน้าตอนนั้นก็ ผมก็แบบ มันมีจังหวะที่ว่าอ่า เขาจะให้อะไรนะ เขาจะให้เอาปากกานะครับแล้วก็บัตรประชาชนออกมานะครับแล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าคนที่เอาน้ำมาให้เธอคือแฟนเธอหรือเปล่านะครับคือเขาซื้อปากกามาให้สองแท่งทำไมต้องซื้อมาให้สองแท่ง เหมือนแบบมีเผื่อมาให้ไว้ใครหรือเปล่าเผื่อให้ผมหรือเปล่า <laughs> เหมือนจะคิดไปเองนะแต่ก็ <laughs> เออช่างมันเถอะ นะครับพอเสร็จปุ๊บ เธอเอาปากกาขึ้นมาครับเธอก็ ยังไงล่ะแบบ หยิบปากกาแป๊บนึงนะครับ เอาปากกาขึ้นมาครับเธอก็วาด ผมอันนี้ผมไม่ได้บังเอิญนะแบบ คือเขาอยู่ด้านหน้าเราอ่ะเราต้องเห็นใช่ไหม เธอวาดรูปหัวใจครับผม เธอวาดรูปหัวใจครับ ผมก็คิดสงสัยว่าเอ๊ะเธอกำลังตกหลุมรักใครอยู่หรือเปล่าแบบ เฮ้ยผมก็คิดในใจว่าเอ้ย ถ้าด้านหน้าเนี่ย เป็นคุณป้าอยู่สองท่านด้านหน้าเธอเป็นคุณป้าอยู่สองท่านน่าจะไม่ใช่หรอก นะครับผมก็คิดแล้ว คงต้องผมแล้วแหละคงต้อง <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยแบบ เฮ้ยทำไมหัวใจมันรู้สึกแบบเต้นเร็วนะแบบเฮ้ย เราหรือเปล่าเนี่ยแบบ ผมว่าผมน่าจะคิดไปเองแหละนะ <laughs> ทีนี้นะครับก็พอ หลังจากนั้นเสร็จนะฮะก็ห้างก็เริ่มเปิดนะครับ ทีมที่เขามาเตรียมจะ ฉีด วัคซีนให้เนี่ยก็เริ่มมาแล้วนะครับห้างก็เริ่มเปิดแล้ว ทีนี้จะมีการคัดคนเข้าไปนะครับ เขาจะเอาเข้าไปแค่ประมาณทีละ สิบห้าหรือสิบ สิบห้าคนก่อนนะครับสิบห้าคนทยอยเข้าไปทีละสิบห้าคนเพื่อลดความแออัดนะฮะ ก็เป็นการจัดการที่เออดีถือว่าดีนะครับ แล้วทีนี้พี่ชายผมเนี่ยที่ไปด้วยเนี่ยเขาก็ฉีดนะครับเขาก็อยู่ด้านหลังผมประมาณคิวที่ สิบกว่านี่แหละนะครับสิบกว่าผมได้คิวที่บัตรคิวที่สิบสี่นะครับสิบสี่กว่าแล้วก็ ทีนี้เดินเข้าไปนะครับผมก็ เดินเข้าไปพอเดินเข้าไปปุ๊บผมก็ลุ้นว่าบางทีเนี่ยพี่ชายผมเนี่ยจะได้แบบ ถึงสิบห้าหรือเปล่านะครับผมก็ ดูว่า จังหวะที่เดินนะครับพอเดินไปปุ๊บเนี่ย มันเป็นถนนข้ามอย่างนี้ใช่ไหมครับพอเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยแถวนี้ก็จะหยุดนะครับผมไม่ได้มองด้านหน้าด้วยผมหันไปมองพี่ หันไปมองเนี่ยแล้วก็ พอหันมาครับผมผมไปชนกับเธอ <laughs> เอาอีกแล้ว ชนครับผมแต่แบบเบรกทันนะนะแบบพึบเข้าไปอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยตกใจเลยแบบเฮ้ยผมผมก็เลยบอกเฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับผมก็เลยแบบ พูดออกไปแบบนี้นะแบบ โอ้โหดีที่ไม่ชนเธอแรงนะคือแบบถ้าชนแรงก็น่าจะล้มแหละล้ม รู้สึกแบบเธอน่าจะหิวด้วยนะแต่ผมได้แบบกินอะไรเข้าไปละ ทีนี้พอเขียนอะไรเสร็จนะครับพอกรอกรายละเอียดเสร็จวัดอุณหภูมิเสร็จเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ เข้าไปในห้างครับในห้างก็จะมีจุดให้ยืนนะครับทีละจุด ทีนี้ก็ทยอยเริ่มเข้าไป มีจังหวะหนึ่งนะครับที่ยืนตามจุดนั่นแหละนะครับผมก็ได้สังเกตเห็นเธออีกแล้วเพราะว่าเธออยู่หน้าหน้าผมคือแบบก็ไม่ได้สังเกตหรอกเพราะว่าเธออยู่ด้านหน้าเราก็ต้องมองอยู่แล้วใช่ไหมครับเป็นปกติ ก็เธอก็เริ่มมีอาการแบบ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ เวลาเขาปวด เอ่อ ท้องฉี่หรือปวดท้องฉี่ก็เขาน่าจะแบบก้มแล้วก็เอามือกุมท้องใช่ไหมผม ก็คิดในใจแหละว่า เอ๊ะ เราจะแบบ เข้าไปถือบัตรคิวให้เขา แล้วก็ให้เขาไปเข้าห้องน้ำ อะไรประมาณเนี้ยนะ ตอนแรกผมในใจผมก็จะคิดแบบนั้นแหละ สามวิแรกครับผมตัดสินใจแบบนั้นแหละ แต่มันแบบมันเลยไปสามวิแล้วแบบมันยังมีแบบคาใจอยู่ว่า เฮ้ย เธอมีแฟนแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวแฟนเธอก็ต้องมาแล้วหรือเปล่า มาดูแลหรือเปล่า ผมก็เลยแบบ ถ้าเราเข้าไปมันอาจจะมีปัญหาอะไรก็ได้ คือแบบ อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยแบบปล่อยนะครับ ปล่อยเธอ ผมก็รอคิวต่อไป ผมก็รอไปเรื่อยๆฮะ ทีนี้เขาก็เริ่มทยอยฉีดแล้วนะครับ ผมก็มีอาการ เข้าไปยืนที่เธอนะครับ ผมไม่รู้ว่าจุดสีแดงจุดนั้นคืออะไรครับ คือแบบเป็นจุดสังหารหรือเปล่า พอย้ายจุดนะครับ คนแรกก็ย้ายไปอีกจุดหนึ่ง แล้วก็คนที่สองก็ย้ายไปจุดที่คนแรกอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ พอผมย้ายไปจุดที่เธออยู่ ผมก็รู้สึกปวดนะครับ ไม่ใช่ปวดเยี่ยวนะครับ คุณผู้ชม ปวด ปวดแบบ เริ่มปวดแล้วครับ ตอนนี้ผมเริ่มปวดแล้ว ตอนนี้ พอสักพักหนึ่งนะครับ ก็ ถึงคิวที่เธอด้านหน้าของคนนั้นก็จะต้องไปที่กรอกข้อมูลนะครับ พอเธอไปกรอกข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ย นะฮะ เธอก็ ผมก็ เอ้ย เมื่อไหร่จะคิวผม นะครับ พอพอดี คนนั้นออกไปเสร็จ โอเค คิวผมพอดี ผมเข้าไปนั่ง ผมก็ถามหมอ ผมเป็น เอ่อ โรคประจำตัวแบบ นู่นนี่นั่น ฉีดได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ หมอบอกว่าโอเค ฉีดได้ ผมก็โอเค ผมมัวแต่สังเกตเธอนะครับ เธอก็ไป ผมว่า เอ๊ะ เธอจะกลัวเข็มหรือเปล่า ไม่มีความเป็นห่วงนะครับ ผมไม่รู้ว่าความเป็นห่วงนั้นมันมาจากไหนนะ คือแบบ เฮ้ย เธอจะกลัวเข็มหรือเปล่า จนแบบ โอเค ผมได้บัตรอะไรเรียบร้อยแล้ว ผมก็เดินออกไปครับ ทีนี้ ผมก็ไม่ดู ไม่ ไม่ได้ดูด้วยว่า เอ่อ เสื้อที่ใส่อยู่เนี่ย จะต้องถอด <laughs> ผมถอดเสื้อครับผม เธอก็นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ ผมถอดเสื้อ ถอดปุ๊บเนี่ย มัน มันเป็นเสื้อแขนยาวเสื้อคลุมไง แล้วมันไม่มีซิปนะครับ มันเป็นฮู้ดนะ ใครที่อยู่ ใครที่เห็นผมใส่ใน ใน Facebook ก็ ก็จะรู้ว่าผมใส่ฮู้ดตัวนี้ พอถอดปุ๊บเนี่ย ด้านหลังมันก็ขึ้นครับ ด้านหลังเสื้อผมเนี่ยมันขึ้นอย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้ เฮ้ย แล้วแบบรู้ มันมีความรู้สึกอาย เอาอีกแล้วครับผม ผมขายหน้าตัวเองแล้ว ผม รีบถอดแล้วก็รีบ รีบวางเสื้อแล้วรีบเอาลงนะครับ ทีนี้ผมก็ ไม่ทัน ตอนนั้นก็เริ่มอายอยู่นะครับ แล้ว ความจริงเนี่ยเขาฉีดวัคซีนเนี่ยเขาต้องฉีดด้านซ้ายไงคุณผู้ชม แต่ผมเนี่ย เปิดแขนขวาเข้าไปเลยครับผม <laughs> แล้วผมก็ไม่รู้เรื่องครับ ผมก็มันเป็นเก้าอี้อย่างนี้ใช่ไหมแบบ เออ แล้วคุณหมอก็อยู่อย่างนี้ นะครับ แล้วเก้าอี้ไอ้คุณหมอก็อยู่ด้านขวามือผมไง ผมก็เข้าไปอย่างนี้เลย แล้วหันแขนขวาครับ ให้เขาฉีด ตอนนี้ก็ยัง ยังเจ็บอยู่นะ ยังแบบจับเยอะไม่ได้นะครับ ฉีดเข้าไปปุ๊บ พอฉีดเสร็จปุ๊บ เอ้า ลืมครับผม ความจริงมันต้องฉีดด้านซ้ายนะครับ แบบ <laughs> คือ ปวดฉีดไปเรียบร้อยแล้วอะไม่รู้จะทำยังไงครับก็เดินออกไปครับผมไปสังเกตอาการ พอผมไปนั่งตรงนั้นเสร็จก็เอาบัตรไป ยื่นให้เขาทำบัตรนัดมาให้ฉีดให้ให้รอนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็ปวดหนักแล้วผมไม่ไหวแล้วตอนนี้ก็ นะครับพับแขนเสื้อลง แล้วก็จะใส่เสื้อแขนยาวดีไหมหรือว่ายังไม่ใส่ดี พอดีป้าด้านหลังนะครับที่ชอบผมที่ชอบอ่าชอบไม่ได้ชอบผมหรอกชอบชวนคุยกับผมนะฮะก็ เออผมก็ป้าผมฝากฝากเสื้อหน่อยไหมผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงผมก็เอาเสื้อ วางไว้นะครับแล้วก็ ไปเข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งไปไปห้องน้ำครับผมอันนี้คือเป็นเรื่องที่ก็อายเหมือนกันนะคือแบบ พอไปห้องน้ำเสร็จเนี่ยคนก็เยอะมากนะครับตอนนั้นห้างเปิดแล้วก็คนก็ไปซื้อของไปอะไรกันด้วยนะครับแล้วก็คนไปฉีดวัคซีนก็เยอะมากประมาณเกือบ ห้าหกร้อยแล้วตอนนั้นเกือบจะพันแล้วแหละนะครับ ก็ห้องน้ำคนเยอะมากครับผมปวดแบบ ไม่ใช่ปวดเยอะอะปวดแบบนั่นแหละปวดแบบ พูดไม่ยากนะคือแบบปวดแบบรุนแรงมากนะครับผมไปผลักแทบทุกประตูเลยพอดีแบบ ป้าแม่บ้านก็อยู่ตรงนั้นนะนะคือแบบเห็นแบบ ผมผลักผลักผลักทุกประตูเอ้ยมันล็อกทุกประตูเลยเอาไงดีว่าผมก็ยืนแบบยืนแบบ ไม่ไหวแล้วอะคือแบบไม่ไหวแล้วคือทนไม่ไหวแล้วป้าบอกว่า ไอ้หนุ่มแบบ คือคือ คือป้าแกก็พูดภาษาเหนือนะเดี๋ยวก็จะพูดไทยให้ฟังแล้วกันนะครับก็ ยังไงทนไม่ไหวเออหนุ่มไปเลยห้องนี้เลย ผมว่าไหนห้องไหนมันมีห้องไหนว่างอีกป้า ป้านำไปเลยครับผม ห้องน้ำคนพิการครับอ้าวผมดูข้างบนครับเป็นรูปเก้าอี้ครับมีล้อโอเคผมได้สิทธิพิเศษจากป้าแม่บ้านครับผมก็เอาละวะเข้าไปปิดประตูปุ๊บล็อก ลงปุ๊บนั่งเลยครับผม ปล่อยเต็มที่ครับ อือหือแบบปล่อยแบบเต็มที่มีความสุขมาก สักพักหนึ่งครับยังไม่ทันสุดครับผมพี่สาวโทรหา เอ้าอะไรเนี่ยแบบ เปิดขึ้นมาครับรับโทรศัพท์ฮัลโหล อยู่ไหนเนี่ยทำไมหมอเรียกทำไมทำไมไม่มามานี่ไม่มารับใบนัดเอ้า โอ้โหผมแบบผมไปห้องน้ำนานขนาดนี้เลยแล้วก็ ด้วยความแบบรีบนะครับก็สุดไม่สุดไม่รู้ก็ ล้างแล้วครับแล้วก็ ชักโครกดันแบบยังไงล่ะคือแบบคุณผู้ชมคิดดูนะครับผมกดไปปุ๊บเนี่ย รอบหนึ่ง มันลงไม่หมดครับคุณผู้ชมมันมียังมีเม็ดพริกอยู่เอาไงดีวะเอาไงดีวะรอสักพักหนึ่งให้น้ำแบบเติมลงไปข้างบนสักชักโครกสักนิดนึงนะฮะก็ ผมก็กดอีกรอบหนึ่งมันก็ยังไม่ลงครับมันยังมีอ่าเมล็ดพริกอยู่ขออภัยนะใครทานข้าวอยู่ก็ขออภัยด้วย ครับมันยังมีเมล็ดพริกอยู่เอาวะช่างมันวะป้าจำหน้าผมไม่ได้หรอกผมใส่แมสอยู่เอาวะช่างมันเถอะ ก็ออกไปครับผม ทีนี้ก็ ออกไปข้างนอกนะครับก็ไปนั่งรับบัตรนัดนะครับแล้วก็ผม ไปนั่งรอตรงนั้นสังเกตสักพักหนึ่ง เอ่อสาวที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ย แก ไม่ไหวครับแกยกมือครับหมอก็ ไปพาไปข้างหลังครับ รู้แบบเหมือนจะเป็นลมอะครับ คือแบบผมว่า น่าจะไม่ได้กินข้าวด้วยแล้วครับแล้วก็แบบ ไม่ได้แบบไม่ได้กินข้าวแล้วก็ไม่ได้แบบ ยังไงล่ะคือแบบยืนนานด้วยอ่ะยืนประมาณสองชั่วโมงกว่านะคุณผู้ชมคิดดูเลยโอ้โหผู้หญิงแบบตัวเล็กๆแล้วก็ไม่ได้กินอะไรด้วยนะครับคือแบบพลังงานก็น่าจะหมดนะ ผมว่าน่าจะเป็นที่เธอไม่ได้กินข้าวหรือเธออาจจะปวดท้องเยี่ยว <laughs> นะครับเธออาจจะปวดท้องเยี่ยวเยอะเกินไปนะครับผมก็สงสารเธอเหลือเกินนะครับแต่ก็ ช่วยไม่ได้นะเธอแบบน่าจะมีแบบแฟนอยู่แล้วนะแต่ผมก็ไม่เห็นแฟนเธอมาเลยนะหรือว่าเธอไม่ได้แบบโทรบอกอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็ ผมก็ฉีดเสร็จผมก็กลับบ้านนะครับผมก็มากินข้าวมาแล้วก็กลับบ้านนะครับ เรื่องในวันนี้ก็อาจจะมีประมาณนี้แหละนะครับเรื่องเล่าจากเมื่อวานนี้นะครับกับการไป walk in นะครับก็ เป็นอะไรที่ ขายหน้าตัวเองไป สองรอบเลยสามรอบนะครับทั้งแบบ เข้าห้องน้ำคนพิการอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไป วัคซีนเนี่ยปกติเขาฉีดฝั่งซ้ายผมฉีดฝั่งขวาเฉยเลยนะครับก็ เสียงผมอาจจะอมลิ้นนิดนึงพอดีหูอื้อนะครับวันนี้ก็ยังมีอาการอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะไปนอนพักละนะฮะ โอเคเนาะก็เรื่องเล่าในวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละคุณผู้ชมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะได้ลองเล่าดูนะครับจะไม่ตัดต่ออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับการเล่าเรื่องของผมก็ อาจจะไม่สนุกนะครับเดี๋ยวยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเออผมจะไปปรับปรุงนะครับว่าการเล่าเนี่ยเป็นยังไงนะครับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับตอนแรกก็จะมากะว่าจะมาเล่าให้แบบสั้นๆแหละพอดีแบบมันยาวเกินนะครับโอเคในความมุ้งมิ้งในความ ตื่นเต้นของผมก็ แบบเออมันยังมีนะแบบ ออกไปข้างนอกได้แบบเออโลกกว้างนี่แบบดีรู้สึกดีแต่ว่าก็กลัวอยู่เหมือนกันนะครับ ปกติผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ออกไปไหนโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้คนดูเยอะก็เรื่องเล่าก็อาจจะมีอีกนะครับผมความจริงผมมีเรื่องเล่าเยอะเลยนะครับถ้า ที่ชอบก็ กดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมจนจบครับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม